สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะดาวศุกร์ย้ายรอบนี้จะเกิดสิ่งดีๆกับท่านด้านใดบ้างและท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องใดเป็นพิเศษมารับฟังกันเลยนะคะดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ย้ายในวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและดาวศุกร์ย้ายรอบนี้นะคะจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีตุลมาเพื่อหนุนนำสิ่งดีๆมาให้เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างมีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือและสนับสนุนส่งเสริมผลักดันให้โอกาสที่สำคัญที่สำคัญนะคะในช่วงระยะเวลานี้ดาวศุกร์และดาวพุธเดินคู่กันและมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งสองดวงมาเพื่อส่งเสริมและหนุนนำผลักดันสิ่งดีๆมาให้กับชาวราศีตุลช่วงนี้ท่านปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์และช่วงนี้งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและที่สำคัญนะคะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นช่วงที่ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มมากขึ้นท่านจะได้ใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไหว้วานให้ทำนั่นทำนี่บ่อยมากขึ้นและจะมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบช่วงนี้นะคะชาวราศีตุลท่านค่อนข้างที่จะขยันหาเงินเก่งท่านจะมีพลังบางอย่างมากระตุ้นให้ท่านอยากจะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มขึ้นจะได้สัมผัสกับงานใหม่ๆซึ่งเป็นงานที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะระยะจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ที่มีความสำคัญสำคัญและพอท่านทำโปรเจกต์นี้สำเร็จงานจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงคนจะชื่นชมท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือในสายงานที่ท่านทำและท่านจะมีคนเข้ามาให้โอกาสหยิบยื่นข้อเสนอดีๆให้กับท่านบางท่านหากที่ผ่านมาท่านรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำและงานพิเศษของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเข้ามามากกว่าปกตินะคะ ช่วงนี้ท่านจะได้ติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะได้อ่า ไปในที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อน หากค้าขายช่วงนี้ลูกค้านิยมชมชอบ ลูกค้าจะประทับอกประทับใจในการบริการของท่าน ชอบสิ่งที่ท่านขาย สมมุตินะคะ หากท่านเปิดร้านขายอาหาร นอกจากท่านทำอาหารอร่อยแล้ว มีคุณภาพแล้ว เรียกได้ว่าให้เยอะโอ้โหบริการดีพูดจาถูกอกถูกใจยิ้มแย้มแจ่มใสไม่น่าบึ้งหน้างอใส่ลูกค้า เหนื่อยแค่ไหนเจอลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมากแค่ไหนท่านก็ยิ้มสู้อดทนไม่แสดงออกว่าท่านกำลังไม่พอใจนี่แหละค่ะคือจุดเด่นของท่านนะคะ ช่วงนี้ หากท่านให้ใจลูกค้า ลูกค้าจะให้ใจท่านตอบแทนกลับมา ลูกค้าจะตอบแทนท่านด้วยการอุดหนุนสินค้าท่านมากขึ้น เป็นลูกค้าประจำของท่าน และนอกจากนี้เขาจะช่วยท่านรีวิว เขาจะช่วยท่านแนะนำปากต่อปาก มีชื่อเสียงโด่งดังโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะคะ บางท่านนี่มีคนมาแชร์รีวิวอาหาร แทบจะต้อนรับไม่ทันไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ช่วงนี้งานของชาวราศีตุลจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เตรียมตัวรับมือก่อนล่วงหน้าก็จะดี ท่านจะได้รับผิดชอบอะไรที่หลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ทำทั้งงานประจำและงานพิเศษ ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าท่านเดินทางบ่อยมากขึ้นด้วย ต้องติดต่อกับคนมากขึ้น งานยุ่งมากอย่าได้บ่นนะคะ ในช่วงนี้ หรือว่าหากท่านทำงานประจำก็อย่าได้ตัดพ้อผู้หลักผู้ใหญ่ อย่าคิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่กำลังกลั่นแกล้ง อย่าได้บ่นว่างานเยอะงานยุ่งเลยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยงานดีกว่าไม่มีงานให้เหนื่อย แต่ให้ท่านทำให้เต็มที่ เพราะในช่วงระยะเวลานี้ งานจะให้โชคให้ลาภนะคะ งานจะนำสิ่งดีๆมาให้ ให้เกียรติยศชื่อเสียง ให้ เงินทองของท่านเพิ่มมากขึ้น รายรับเข้ามาดี หากท่านกำลังทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าอาชีพเสริม หรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจหรือว่าค้าขายทำอะไรก็ตาม สิ่งที่ท่านทำอยู่ณตอนนี้จะนำผลประโยชน์บางอย่างมาให้ท่านแน่นอน บางท่านมีดวงได้สิ่งของที่มีค่ามีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้ หรือหากที่ผ่านมาการเงินของท่านนั้นอยู่ในลักษณะรายจ่ายค่อนข้างที่จะมากนะคะ เรียกได้ว่ารายจ่ายหนักๆก็เข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อย แต่ว่าพอดาวศุกร์ย้ายรอบนี้มาอยู่คู่กับดาวพุธ งานดีเงินก็ขยับดีตาม ท่านจะมีโชคลาภจากการพูดคุยผลประโยชน์ พูดจาก็ถือว่าราบรื่นขึ้น มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็รักและเมตตา รู้สึกดีคนพร้อมที่จะช่วยเหลือ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดนะคะ หากท่านรู้ตัวว่าทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ใช้คำพูดแลกเงินช่วงนี้ ลุยให้เต็มที่ สำหรับท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างโดดเด่น ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จแต่ในขณะเดียวกัน ก็อยากจะขอเตือนชาวราศีตุลให้ท่านนั้น ระมัดระวังคำพูดของท่านให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านระวังคำพูดแรงๆ โดยเฉพาะคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง สมมุติหากท่านกำลังหงุดหงิดโมโห ก็อย่าพูดนะคะ เงียบใจเย็นแล้วค่อยพูด ระวังคำพูดที่ไม่รู้จักคิด จะทำให้ท่านเดือดร้อน ทำให้ท่านนั้นมีศัตรูโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ในช่วงระยะเวลานี้หากท่านจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญ หรือจะสั่งการสั่งงานใคร จะมอบหมายงานให้ใครทำ ขอให้ท่านนั้นมีความชัดเจนในคำพูดนะคะ ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด ระวังท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่าง ระวังท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่าง ส่งผลให้งานมีปัญหา ท่านจะต้องตามแก้ไข ขอให้ท่านมีสติในการใช้คำพูดให้มากๆ แต่ในขณะเดียวกัน หากท่านต้องการขอความช่วยเหลือในเรื่องที่ท่านนั้นกำลังอึดอัดลำบากใจหรือว่าต้องการ อ่ะ หรือท่านกำลังติดขัดมีปัญหา ขอให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่เคยช่วยเหลือท่านมานะคะ หรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่หรือไม่ก็คู่ครองคนรักก็ได้ ช่วงนี้บุคคลเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ ช่วงนี้นะคะ หากท่านนั้น ตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษพูดคุยได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะ แต่ท่านจะต้องมีการวางแผนการใช้คำพูดให้ดีๆ แล้วค่อยเข้าไปพูดคุยนะคะ หากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทำได้ แต่ขอให้ท่านค่อยๆทำ ค่อยๆเริ่ม หากต้องตัดสินใจอะไรก็ตาม ตัดสินใจได้เช่นเดียวกัน แต่ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจ อย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไประวังจะตัดสินใจผิดพลาด และช่วงนี้การเงินของท่านเข้ามาดีมาก แต่การเงินก็หมุนหนักมากเช่นเดียวกัน เพราะว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้าง รอบตัวท่านจะเพิ่มสูงขึ้น ท่านเองก็ค่อนข้างใช้เงินเก่ง และเมื่อมีเงินเข้ามือมาท่านเองก็อยากซื้อนั่นอยากซื้อนี่ให้กับตัวเองหรือไม่ก็อยากซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรัก หรือไม่ก็ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ท่านใดที่ทำงานคนเดียวแต่ต้องหาเลี้ยงทั้งครอบครัวในช่วงระยะเวลานี้ ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ เพราะว่ารายจ่ายเข้ามาเยอะ แต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น รายรับเพิ่มขึ้นนะคะ รายจ่ายมีแต่ท่านจะสามารถบริหารจัดการได้ งานเพิ่มขึ้นแน่นอนเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ และจะมีโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้น ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ